ค่ะ สวัสดีค่ะ จิตวิญญาณที่รัก วันนี้มีสารธรรมชาติภายใน ชื่อว่าความฝันในชีวิตจริง มีบางคนที่ไม่ชอบออกนอกบ้าน บ้านที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ต้นไม้ นกป่า เธอชอบความสุข ในความสงบในที่ที่ของตัวเอง แต่เมื่อออกไปข้างนอกกลับคิดถึงความเงียบสงบ เธอมีเพื่อนสนิทแค่หนึ่งคนหรือสองคนเท่านั้น เธอไม่เคยโทรหาใคร โทรศัพท์ของเธอมักเงียบสนิท เธอไม่คาดหวังให้ใครถามหา เที่ยวหาพบกัน การพูดคุยที่มากเกินไปเป็นเรื่องที่น่าเหน็ดเหนื่อย เธอใช้โซเชียลทุกวัน แต่แทบไม่คุยกับใคร เธอกรองอารมณ์อย่างระมัดระวัง เธอหลงไหลอยู่กับธรรมชาติ ก้อนหินต้นไม้ ลมโชยพัดพลิ้ว แสงแดดระยิบระยับ สายฝนโปรยปราย ความเงียบสงบ ความมืด ที่มีเสียงเพลงในความเงียบที่ไพเราะที่สุด เธอชอบสันโดษ โดดเดี่ยว แต่เธอมักยิ้มนิดๆให้กับคนอื่น ล่องลอยในโลกแห่งจินตนาการและความฝัน ไม่รบกวนผู้ใด พึงพอใจกับความเหงา เธอสามารถอยู่กับความเหงา เดียวดายได้อย่างมีความสุข ร่างกายที่เธออาศัยอยู่กับแม่ไกอา เมื่อเธอหลับ ยานของเธอจะพาเธอไปในที่ที่เธอจากมา เธอแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่านอนอยู่ที่นี่ เกิดอะไรขึ้นเมื่อหลับ เธอได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่ชั่วคราว จนกว่าจะกลับไปสู่รากเหง้าเดิม ต้นกำเนิดเดิม ช่วงเวลาการใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ถูกกำหนดไว้ เธอเริ่มมองเห็นตัวเองเป็นนักท่องเที่ยว และไม่ใช่ผู้อยู่อาศัยถาวร เธอเริ่มเข้าใจความจริงว่าคือชีวิตที่ต้องออกจากสภาพการโกหก ถูกบังคับ ถูกกำหนดด้วยกฎระเบียบที่ผู้อื่นสร้างขึ้นในโลกใบนี้ เธอปรับตัวเพื่อเดินหน้าต่อไปกับชีวิตที่ต้องเดินทางไกล เติมเต็มการรักษาด้วยตัวเอง เติมเต็มด้วยการรักตัวเอง เห็นภาพในอนาคตที่จะต้องไปถึงอีกที่หนึ่ง โดยไม่มีเวลามากำหนด ในที่สุดเธอก็ตื่น กลับมาจากการหลับ หลับเพื่อกลับไปกลับมาในความฝันอีกครั้ง และทุกครั้ง รักมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ